ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็มียาริสตัวแฮชแบ็กไมล์ เก้าพัน ครับย้ำอีกทีว่าไมล์ เก้าพัน ครับโอ้โหไมล์น้อยมากนะครับนี่คือยาริส หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ครับเลขไมล์ เก้าพัน เท่านั้นกับราคาครับแสนถูกครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ยังไงก็คุ้มครับรถสภาพป้ายแดงแบบนี้คันสีดำด้วยใครไวกว่าได้ก่อนครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็มีในส่วนของยาริสตัวแฮชแบ็กห้าประตูไมล์ เก้าพัน ครับคือไมล์นี้เลยนะคันนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับออปชั่นบอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้นะครับไม่ตกรุ่นแน่นอนนะไม่ตกยุคแน่นอนนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยแล้วได้รถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับผมแนะนำคันนี้ครับคันสีดำใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับดูด้านแน่นอนความเงาบอกเลยว่าเงากริบนะครับเงาแบบเป็นกระจกได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสอง ครับเลขไมล์ เก้าพัน กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน นะครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดหรือใครอยากผ่อนสี่ปีนะผมมีดอกเบี้ยต่ำสุดครับนะ สองจุดสี่เก้า นะครับชนป้ายแดงได้เลยนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆและมีผ่อนนะครับมีผ่อนสิบสองเดือนให้ด้วยนะครับนะผ่อนสิบสองเดือนดอกเบี้ยสองบาทครับโอ้โหน้อยมากนะใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาด่วนๆเลยกับทะเบียนห้าหกหนึ่งแปดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชมความเดิมของเขาก่อนเลยนะครับด้านหน้าก็มาพร้อมกับตัวสันเหลี่ยมนะครับฝากระโปรงคมๆไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเราคัดรถให้แล้วเรียบร้อยครับถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายนะครับเครื่องยนต์มีการตัดต่อมานะครับแล้วก็มีการตัดต่อคัสซีมาผมรับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องวารันตีทางร้านเรามีให้นะครับเพราะอะไรครับเพชรยนต์ติดหนึ่งในสามของประเทศอยู่แล้วและคุณภาพรถครับเราได้ที่หนึ่งของประเทศมาไม่ต้องห่วงนะครับด้านหน้านะครับนะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัว Daytime นะสวยๆเนื้อผิวของโคมไฟครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีนี่คือรถสภาพป้ายแดงครับแรกเข้าสวยมากนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะครับคันนี้ล้างตั้งขายพอในส่วนของกระจังด้านหน้าครับเป็นสีดำเป็น no black ดำทั้งหมดเลยจะมีในส่วนของที่เป็นโครเมียมที่เป็นเส้นด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นหนวดของเขาและโลโก้โตโยต้านะครับนะก็ถือว่าสวยนะและที่สำคัญนะครับตัวนี้ใครอยากไปอัปเกรดในส่วนของไฟตัดหมอกผมก็สามารถอัปเกรดให้ได้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นยางดันลอปแล้วเรียบร้อยปี สองพันยี่สิบสอง ติดมากับตัวรถนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา two-tone จากโรงงานนะครับตัวนี้มาในขอบ สิบห้า นะครับนะก็ถือว่าสวยนะทำมาดีด้วยรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีเลยนะครับจิบอย่างนี้แล้วก็ตัวสีแต้มล้อยังอยู่ครบนะครับนี่ในขนาดยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ด้านในนะการแต้มสีตัวโช้คจากโรงงานยังอยู่ครบนะสันเหลี่ยมด้านข้างเงาเงาแบบนี้ครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพร้อมกับในส่วนของกันสาดนะครับมีให้ทั้งสี่ประตูแล้วเรียบร้อยเหมือนกันเนี่ยผมขออนุญาตดึงออกให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่เลย สวยมากเงามากนะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆครับไมล์ เก้าพัน ใครไวกว่าได้ก่อนใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบติดต่อโทรหาผมทันทีเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์ครับผมนี่เหนือๆนะครับปล่อยรถมา สองถึงสามร้อย คันแล้วช่องนี้เป็นช่องใหม่ผมนะส่วนมากผมจะขายแต่รถใหญ่นะพวก Fortuner พวก กระบะอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของ Camry พวกนี้นะครับวันนี้เอามาขายรถเล็กให้กันนะครับนะสำหรับคนที่ฐานเงินเดือนนะ หมื่นห้าพัน ขึ้นซื้อคนเดียวจบครับอ่าหมื่นสองก็ได้นะถ้า หมื่นสองพัน แล้วมี โอ ที มีอะไรเกิน หมื่นห้าพัน ก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับแค่ติดต่อมาสเกิร์ตของแท้จากทางโรงงานนะครับมีให้แล้วเรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับด้านหลังก็ไม่มีชนหนักพร้อมกับสติกเกอร์ถ้าเป็นปี ยี่สิบสอง ขึ้นมาจะมีสติกเกอร์ของ Toyota หกสิบ ปีนะฉลองครบรอบหกสิบ ปีก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ด้านหลังกว้างขวางแบบนี้ครับมีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันในส่วนของหัวน็อตครับอ่านี่เลยสวยไหม ผมว่าสวยนะแล้วก็จุดเม็ดอาร์คครับได้อยู่ครบตัวโช้คอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คไล่ขึ้นมานะครับสันเหลี่ยมด้านข้าง คมๆไม่มีการชนหนักมาแน่นอน นี่ครับ มีลูกค้านะอยู่ต่างจังหวัดนะครับคุณแมนครับ ไม่สะดวกขึ้นมาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปหาแล้วก็พออนุมัติผ่านแล้วผมไม่สะดวกขึ้นมารับนะคุณแมนส่งรถสไลด์ให้ได้ไหมได้ครับนะผมส่งให้ทั่วประเทศอยู่แล้วเหนือออกตกใต้แม้กระทั่งนาราธิวาสนะครับยะลานะครับผมส่งให้เหมือนกันนะพื้นที่สีแดงนะครับขออนุญาตขออนุญาตเป็นพื้นที่ที่เป็นสีไม่สีแดงนะครับผมส่งให้ในเมืองอย่างเงี้ยในปั๊มตามปั๊มตามอะไรอย่างนี้นะผมส่งให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง นะก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่เลยนะอุปกรณ์เติมลมนะครับนะชุดพวก ปั๊มลมนะครับแล้วก็น้ำยานะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะถือว่าแจ่มกันรอยนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะเลขไมล์ เก้าพัน ครับยังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้นะครับกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะกล้องถอยชัดมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล้องถอยจะชัดขนาดไหนนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างโดยรวมนะโอเคนะทั้งซ้ายและขวาครับรอยลักยิ้มไม่มีนะคันนี้ผมบอกแล้วว่าเข้ามาล้างตั้งขายพอ นะครับรถเดิมๆนะครับพี่ครับทำไมไมล์น้อยจังครับรถโดนยึดพี่ นะรถโดนยึดมานะครับ ตกแล้วนะตกเฉลี่ยนะครับปีละไม่ถึง สี่พัน โลนะครับพี่ลองเฉลี่ยเป็นเดือนดูนะครับจะตกเดือนละเท่าไหร่และเฉลี่ยเป็นวันดูนะครับน้อยมาก นะครับยังไงก็คุ้มนะยังไงก็คุ้มตัวเบาะเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะไม่ใช่เบาะผ้านะครับก็กว้างขวางนะใครว่าเขาเล็กมันมันได้เล็กนะครับกว้างมากเขาได้สูงนะแล้วก็ในส่วนของประตูครับนะอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นี่ครับนะแจ่มๆอ่านะตัวยางในสภาพดีไม่มีการสึกหรอ กันสาดมีให้เรียบร้อยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับนะแต่ผมดูแล้วน่าจะได้แถมกล้องให้เอากล้องไหม อยากได้กล้องไหมเดี๋ยวผมจัดการให้นะตัวเบาะก็ไม่ได้ขาดที่ตัวนะเบาะกว้างขวางนะด้านในคอนโซลนะครับในส่วนของประตูฝั่งคนขับ อ่านี่เซ็นทรัลล็อกมีมาให้กระจก ไฟฟ้ากระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะก็สามารถโยกปรับได้นะครับในคาน A นี่ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมในส่วนของคาน C นะครับหัวน็อตพี่ดูเถอะเกือบไม่เห็นเลยนะ มันดำจนแบบมันเงามากนะครับเป็นกระจกเลยนะครับหัวน็อตนี่สวยมาก นะครับแล้วก็หมวดกันล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็เป็นในส่วนของอ่า auto run นะครับนะก็มีมาให้ นะแล้วก็ในส่วนของนี่กระจกเอ้ยไม่ใช่กระจกนะกุญแจเป็นแบบเสียบไข กุญแจ เป็นรีโมทมีให้นะครับนะใครอยากได้เป็นรีโมทนะครับเป็นแบบกดรีโมทมีให้แล้วก็ได้กุญแจสองดอกด้วยสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่ต้องห่วงนะพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ อ่านะครับหน้าจอสวยอยู่แล้วนะสปอร์ตราคาดีๆผ่อน แปดพัน นะครับ ได้รถป้ายแดงเลยยังไงก็คุ้มนะครับนะในส่วนของสภาพพวงมาลัยครับรอยแหวนขูดไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าปัด นะเลขไมล์ เก้าพันเจ็ดร้อย ครับ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร
เครื่องแปลภาษาแบรนด์ญี่ปุ่นเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวทำงานการศึกษาแบรนด์เดียวที่มีมาตรฐานสากล
นะ อ่าเครื่องเสียงดีนะ ขออนุญาตลดเสียงเพลงแป๊บนึงนะ เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ นี่สามารถกดรับสายวางสายได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมของหน้าจอแสดงผลข้อมูลตรงนี้ตรงนี้หน้าจอประมาณ สี่จุดสอง นิ้วนะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับนะ Bluetooth ได้ ยู เอส บี ได้ iPod ได้วิทยุได้โทรได้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของ Smart อ่า Link นะครับนะก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับนะสามารถอัปเกรด ในส่วนของซอฟต์แวร์ของ Toyota ได้ด้วยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะแค่ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบนะขออนุญาตลดเสียงแอร์แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์เนาะแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะตัวเกียร์เป็นแบบก้างปลานะครับก็เป็นสไตล์ของ Toyota อยู่แล้วเบรกมือนะสวยๆ ดี ซี สองโวลต์มีมาให้นะครับสำหรับใครอยากเอาไปติดกล้องนะเดี๋ยวคันนี้ คันนี้เดี๋ยวผม ผมดูแล้วผมน่าจะได้แถมให้ น่าจะสองอย่างคือกุญแจนะครับนะ ทั้งกุญแจหลักนะครับนะที่เป็นรีโมทนะครับนะแล้วกุญแจสำรองให้นะเป็นสอง อ่าเป็นสองกุญแจนะกุญแจหลักกุญแจสำรองนะครับนะได้สองดอกแน่นอนนะครับและที่สำคัญอ่าในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้านะคันนี้เดี๋ยวผมจัดให้นะสองอย่างนี้ใครติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจัดให้เรื่องของแถมไม่ต้องห่วง เห็นผมพูดแบบว่าไม่แถมไม่แถมไม่แถมสุดท้ายนะผมใจอ่อนอยู่แล้วนะครับก็ติดต่อมาได้นะความจริงใจนี่ที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับแล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดนะครับรอยแดดเลียรอยอะไรไม่มีนะจุดบางพาจุดอะไรไม่มีเลยคอนโซลใหม่ๆนะครับนะคอนโซลใหม่ๆตรงนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่ายังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วอันนี้ผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่นะ ส่วนมากคนจะคิดว่าเป็นสามสูบนะครับไม่ใช่นะยาริสเป็นสี่สูบนะครับสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับแรงม้าเก้าสิบสองแรงม้ายังไงก็เลื่อนปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับนะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ขีด ไอ อี นะครับนะก็เป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดและประหยัดที่สุดณตอนนี้นะครับติดหนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดถ้าไม่เทียบกับรถไฟฟ้านะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรครับ นะ บอกเลยว่าโคตรประหยัดนะครับรอยน้ำมันเยอะไม่มี นะครับเครื่องยนต์ใหม่การ mark จากโรงงานครับอยู่ครบพี่ดูเถอะ นะครับนี่เลยนะการ mark การอะไรครับนะจากโรงงานนะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ บริษัทมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน นะครับชุดกรองอยู่ในสภาพดีกล่องฟิวส์อยู่ในสภาพดีซุ้มล้อซุ้มโช้คนะครับนะสวยๆหัวน็อตนี่กริบๆนะนะ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตครับฝากระโปรงพี่ดูเถอะนะ ใหม่กริบไม่เคยโดนไขนะครับไม่เคยโดนประแจแตะเลย เนี่ย ยางนะครับนะในส่วนของสายยางในส่วนของตัวฉีดน้ำครับนะยังยังไม่ได้ยังไม่ได้อันนี้เลยนะ เขาเรียกอะไรนะยังไม่ได้เหลืองเลยนะครับนะและหัวน็อตทั้งบนและล่างนะครับนะอยู่ในสภาพดีแบบนี้คานด้านหน้านะครับคานข้างหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะสภาพเดิมๆครับการเก็บสายไฟโอ้โหนะสวยงามมาก คันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มครับนะอ่านะขอย้ำรุ่นอีกทีครับนะ Toyota Yaris ตัว Hatchback หนึ่งจุดสอง Sport นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับเลขไมล์ เก้าพัน เท่านั้นนะครับกับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้อัพยอดได้ด้วยนะครับดอกเบี้ยนะสิบสอง เดือนผมให้เลยสองบาทนะสี่ปีผมให้เลยนะ สองจุดสี่เก้า นะครับโอ้โหนะและดอกเบี้ย พิเศษของเจ็ดปีนะครับนะ สี่จุดสี่เก้า ผมมีให้ใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ